สวัสดีท่านผู้ชม สบายดี สบายดียามเช้าพี่น้องจ๋า ตื่นขึ้นมาก็บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนอยู่ หลังจากที่ฝนตกเมื่อคืน เมื่อคืนนี่ก็ตกอยู่แต่บ่แฮงเนาะ เมื่อวานนี่ก็ตก ฝนตกซุมื้อ แต่ว่าฝนตกพอเปียกพอซุ่มเนาะ กับบรรยากาศยามเช้าท่านผู้ชม บ้านสวน สะออนข้าวพี่น้องจ๋า ข้าวเริ่มออกรวงหมดแล้ว แป๊บเดียวสิได้เกี่ยวแล้ว มื้อนี้บ่ได้ไปหาเห็ดพี่น้อง หยุด 1 วันหลังจากที่ไปเก็บเห็ดปวก 2 มื้อเนาะ แต่ว่ามันก็คือสิเซาออกแล้ว มันเฒ่าเบิดแล้ว ตื่นเช้ามา ก็อยู่กับทุ่งนาบ้านเฮาพี่น้อง บางเจ้าเขาเจ้าเกี่ยวแล้วเด้แถวบ้านน่ะ ผู้เขาเจ้าอันดำก่อนหรือว่านาหว่านเขาเจ้าน่ะ เขาเจ้าเกี่ยวแล้ว อันนี้ขนาดว่าดำนำหลังเด้นี่ ของเจ๊แหล่น่ะกำลังเหลืองเนาะ นาหว่านเขาเจ้าน่ะก็เกี่ยวหลายแล้ว แต่ว่าช่วงนี้ก็พายุ ฝนตกทุกวัน ดูท่านผู้ชม ข้าวเนี่ย แป๊บเดียวเนาะ แค่ 3 เดือน 3 เดือนกว่าเอง เดือนพฤศจิกานี่เขาเจ้าก็เริ่มเกี่ยวหลายแล้ว อันนี้มันเป็นข้าวดอเนาะ ถ้าเป็นข้าวกลางนะกำลังออก แต่แถวบ้านเนี่ยเขาบ่ได้ใส่ข้าวงันนะจ๊ะ ส่วนใหญ่จะใส่ข้าวดอกับข้าวกลาง บางคนย้านฝนตกฮำ ตอนเกี่ยวข้าวเขาเจ้าก็ใส่ข้าวกลาง นี่ เข้ากับบรรยากาศ บ่แดด มืดฝนอยู่แต่ละมื้อ ข้าวออกหมดแล้ว แต่ว่านาติดกันกับนาเจ๊แหล่น่ะ ข้าวสุกก็ได้กำลังเหลือง แนมไปที่ขาวๆ อะเหลืองแล้ว เขาเจ้าเฮ็ดนาหว่าน พุ้น อันนี้ข้าวเจ๊แหล่กำลังเหลืองพี่น้องเนาะ บ้านเฮาเอิ้นว่าข้าวกำลังพอเหมา ข้าวมันกำลังแบบกำลังฮามอ่ะ นี่ นี่ นางหว่านกล้าก่อน ดำก่อนเนาะ ฝั่งเนี่ยข้าวของยายลี ตกกล้านำหลัง ออกเบิดละเด้ ของเจ๊แหล่นี่ก็สิได้เกี่ยวเบิดท่ง กำลังเหลืองนะจ๊ะ แต่เขาเจ้าเริ่มเป่งน้ำออกแล้ว ปล่อยน้ำออกแล้ว เดี๋ยวน้ำในไฮ่นาสิบ่แห้ง สิได้เกี่ยวข้าวยั่งน้ำ อันนี้จะเป็นนาเจ๊แหล่ นี่ เบิ่งแน่มันเหลืองอะเด้ คันมันแดดนี่แป๊บเดียว อันที่เห็นเขียวๆ นี่บ่นานเกินรอ เดี๋ยวก็สิเห็นเหลืองเต็มทุ่งนา นี่เขาเจ้าปล่อยน้ำออกเบิดแล้วเนี่ย อันนี้นาติดกันกับนาเจแหล่ นาหว่านเขาเจ้า แต่ว่าข้าวเขาเจ้าสุกเบิดแล้วเด้ เนี่ย เตรียมสิได้เกี่ยวแล้ว นาหว่านกับนาดำก็แตกต่างกันแบบ เนาะ นาหว่านมันสิข้าวบ่ค่อยงาม บ่สม่ำเสมอ นี่ ฮวงก็น้อย รวงข้าวก็เล็ก แต่ว่าข้าวเขาเจ้าสุกเบิดแล้วเด้พี่น้อง นี่ อีกบ่กี่มื้อคือสิได้เกี่ยวแล้วเนาะ แต่ว่าซุมื้อดีแต่เขาเจ้าใส่รถเกี่ยว ง่าย เกี่ยวแล้วล่ะ เอาเม็ดมันไปตาก เบิ่งแหน่เหลืองเบิดแล้ว อันนี้นาหว่านเขาเจ้า หม่องงามแน่ บ่งามแน่ มันบ่สม่ำเสมอคือนาดำเด้ นาหว่านบางทีก็ห่างๆแน่ ถี่ๆแน่ หญ้าก็หลาย เพราะฉะนั้นสิมาเกี่ยวมือนี่เกี่ยวบ่ได้ ต้องใส่รถเกี่ยวหรือว่าเครื่องตัดหญ้า สุกแล้ว หลายคนเพิ่นสิว่าคือหังกะดำนาแล้ว ทันทีข้าวสุก ทันทีสิได้เกี่ยวข้าว บ่ยากพี่น้องเนาะ ทุกอย่างมันปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ ขนาดดำนาแค่อาทิตย์กว่าเอง แล้ว บาดนี้ก็สิได้พากันมาเกี่ยวข้าวได้บาดนี้ อันนี้นาหว่านเขาเจ้าเห็นบ่หญ้า แต่ว่าเขาก็จะ เจ้าก็ใส่ยาหลาย ยาฆ่าหญ้า ซั่นแล้วบ่ได้กินเด้ นาหว่าน สุกหมดแล้ว เต็มทุ่งนา อันเหลืองนี่แม่นเบิด ข้าวนาหว่านเนาะ สุกหมดแล้ว ฝั่งนี่นายายลี อันนี้ข้าวยายลีเด้อพี่น้อง ก็งามก็หยังอยู่เนาะ ฝั่งนี่ของยายลุน ของยายลุนนั่นลาวใส่ข้าวกลาง มันกำลังสิออกนี่ มันกำลังอยากสิ ยายลีลาวก็ใส่ข้าวดอ ส่วนใหญ่คนใส่ข้าวกลางนะเขาย้านฝนตกฮำ ย้านเกี่ยวข้าวตากฝนเนาะ เพราะมันอยู่ในช่วงปลายฝน ปีใดฝนดีนี่ก็เกี่ยวข้าวตากฝนพู้นแหล้ว ปีนี้ถือว่าฟ้าฝนดี ตกตลอด ตกทุกวัน น้ำบ่เคยแห้ง เสียอย่างเดียวฝนตกบ่แฮงพี่น้อง บ่ได้กินปลาลงโต่งเนาะ ปีนี้บ่ฮู้ว่าปลาสิได้ลงโต่งอีกรอบบ่ มันบ่มีฝน ข้าวนายายรุ่นก็งามอยู่เด้ กำลังจะออก เพิ่นใส่ข้าวกลางหลาย ปีนี้ปลาหลายหลาย ปีใดฟ้าฝนดี ปูปลากบเขียด กบกะหลายเนาะ บ่เคยเห็นหลายปานนี้ กบเขียด เพราะน้ำมันบ่เคยแห้ง แดดออกมาแล้วท่านผู้ชม หังก็สิเห็นแดด นี่ หมากหุ่งยายรุ่นนี่ก็ดกดก ต้นก็สิหัก ปลาเพิ่นนี่ก็หลายได้เมียตัวใหญ่ ปลาตะเพียน ปลาเข็ง เบิ่งแน่ต้นเดียวเนี่ย ดกโพดดกโพ ย่านมันล้ม เพราะมันมักหนักลูกมัน ใบมะฮุ่งนำปลากินเด้ ถิ่มลงไปแป๊บเดียว เหลือแต่กลาง หมากบวบ นี่ อันนี้กำลังออกข้าวเนาะ ข้าวบางพันธุ์ก็ออกช้า บางพันธุ์ก็ออกไว พี่น้องจ๋า มานี่ก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศในเพียงเท่านี้ ไปแล้วท่านผู้ชม สบายดี ตื่นมาหน้าตาบ่ทันล้าง พาท่านผู้ชมมาชมบรรยากาศข้าว เดี๋ยวก็สิบ่ได้เห็นแล้วพี่น้อง สิได้เกี่ยวแล้ว